ปิดตัวที่ไทยแล้ว SAMSUNG Galaxy A สองสอง Series ราคาเริ่มที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาท พร้อมขาย ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ เปิดตัวที่ไทยแล้ว SAMSUNG Galaxy A สองสอง Series ราคาเริ่มที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาท พร้อมขาย ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ ล่าสุดทาง Samsung ประเทศไทย ได้ประกาศราคาของสมาร์ทโฟน Galaxy A สองสอง Series สำหรับวางจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยมีให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่นคือ รุ่น สี่จี และรุ่น ห้าจี ครับ ซึ่งมีดีไซน์ส่วนใหญ่คล้ายกัน แต่มีสเปคบางส่วนที่ต่างกันครับ โดย SAMSUNG Galaxy A สองสอง Series ที่มีดีไซน์มินิมอลในรุ่น ห้าจี มีหน้าจอ ที เอฟ ที แอล ซี ดี ขนาด หกจุดหก นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus มีค่า refresh rate สูงสุด เก้าสิบ เฮิรตซ์ ดีไซน์หน้าจอแบบ Infinity V Display พร้อมกล้องหน้าความละเอียด แปดล้านพิกเซล ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย Octa Core ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ส่วนรอมให้มาแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง บนระบบปฏิบัติการ One ยู ไอ Core สามจุดหนึ่ง พร้อมมีสแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล และกล้อง depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ มีทั้งหมด สาม สีคือ สีเทา สีเขียวมิ้นท์ และสีม่วงครับ ให้แบตเตอรี่จุใจถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว กำลังไฟ สิบห้า วัตต์อีกด้วยครับ โดยสเปคที่เข้าไทยนั้นเป็นรุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก เพิ่ม micro SD card ได้สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ มีราคาเปิดตัวอยู่ที่ แปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะเริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ ผ่าน เอ เอส และ เอ เอ Partner พร้อมแพ็กเกจในราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ ส่วนในรุ่น Galaxy A สองสอง ที่เป็นตัว แอล ที อี มีหน้าจอแบบ Super AMOLED ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus มีค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ดีไซน์แบบมีติ่งทรงหยดน้ำ ให้กล้องหน้าความละเอียด แปดล้านพิกเซล ใช้ชิปประมวลผล Helio จี แปดสิบ Octa Core ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ส่วนรอมเป็นแบบ อี เอ็ม เอ็ม ซี ห้าจุดหนึ่ง บนระบบปฏิบัติการ One ยู ไอ Core สามจุดหนึ่ง ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล พร้อมระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส กล้อง Ultra Wide ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล กล้อง depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และกล้องมาโคร ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ มีสแกนนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง ให้แบตเตอรี่จุใจถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์อีกด้วยครับ มีทั้งหมด สาม สีคือ สีดำ สีเขียวมิ้นท์ และสีม่วงครับ โดยสเปคที่เข้าไทยมีรุ่น แรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก สามารถเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ มีราคาเปิดตัวอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และพร้อมขายทั่วประเทศในวันที่ เก้า กรกฎาคมครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ